แบบนี้สะดวกมากหิ้วง่ายกว่าเยอะ อีกหนึ่งต้นทุนที่สูงมากๆของร้านเรานะทุกคนก็คือการแพ็คสินค้านะ ทุกคนอาจจะคิดว่าของเหมือนกันราคาต่างกันตรงไหนนะ บางทีก็ต้องมาดู service หลังการขายด้วยเด้ออย่างเช่นตัวนี้ของเราทุกคนถังแช่200ลิตรนะ อันนี้คือใหญ่มากใช้ bubble ในการห่ออย่างเยอะ ยังไม่พอนะยังต้องมาห่อกันมุมกันกระแทกที่ขาดไม่ได้ก็คือเข้าเครื่องรัดพัสดุตรงนี้เลยทุกคนเห็นปะเป็นคล้ายๆที่หิ้วนั่นแหละทุกคนเพื่ออะไรรู้ไหมเดี๋ยวพามาดูนะ ถ้าขนส่งยกใช่ไหมเพื่อนๆคือเขาจะยกง่ายไม่ปวดหลังนะ ถ้าหิ้วแบบนี้ก็คือสะดวกมากๆ ถ้าเราไม่มีสายรัดให้คือขนส่งต้องอุ้มนะ เห็นปะอุ้มทรงนี้นะมันจะลำบากลำบากหน่อยนะ มันก็จะมีความทุลักทุเลหน่อยนะ เห็นปะถ้าสมมุติเราเข้าเครื่องสายรัดเห็นไหมทุกคน ยกหิ้วได้มือเดียวอย่างนี้เลย แต่ถ้าไม่มีนะไม่มีอ่ะไม่มียังไงแล้วก็ต้องอุ้มนะเห็นปะก็จะลำบากปวดหลังอีกต่างหาก20 กิโลนะตัวนี้ ถ้าเพื่อนๆมีคำถามอยากสอบถามนะว่าใช้น้ำแข็งหนึ่งกระสอบจะใส่ถังแช่กี่ลิตร หรือว่าเปิดร้านกาแฟนะสองกระสอบกี่ลิตรอะไรอย่างงี้สามารถคอมเมนต์ได้เลยเดี๋ยวแอดมินทำคลิปตอบกลับให้เด้อร้านของเราจะมีถังแช่สีสีนะทุกคนเป็นสีดำสีน้ำเงินสีแดง แล้วก็ล็อตการผลิตของเราเนี่ยสดใหม่เลยนะ เดี๋ยวให้มาดูไม่ใช่ของเก่าค้างสต็อกนะดูสิวันนี้วันที่ 3 เมษายนนะแต่ส่วนล็อตเนี้ยคือล็อตเดือนมีนานะทุกคนคือของใหม่มาก อันนี้คือออเดอร์กองรอแพ็ครอส่งให้ลูกค้านะ เราก็จะกองไว้แบบนี้แล้วก็เนี่ยขั้นตอนการแพ็คห่อ bubble นะกันมุมกันกระแทกให้ประมาณนี้เลยทุกคนที่เพื่อนๆรู้กันนะว่า bubble มีราคาสูงมากๆพันรอบนึงและอีกรอบนึงก็คือฟิล์มยืดกันน้ำนะกันพัสดุฉีกขาดพิกัดร้านลาลาที่ปักตะกร้าไว้มุมซ้ายด้านล่างนี้เลยเด้อ